ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านวิทยากรนะครับแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดชัยนาท ทุกท่านครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมกฤษฎา สุภรศิริวรกุลกำนันตำบลวังหมันนะครับเป็นนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดชัยนาท ที่พูดวันนี้เพราะว่าตำบลวังหมันโดนเต็มๆครับพี่น้อง A5 ครับ A5 เมื่อวานผมได้มีโอกาส มารับฟัง นะครับข้อมูลของ องค์กรพัฒนาเอกชน นะครับแนวคลองเปลี่ยนอีกแล้วครับ เมื่อวานเปลี่ยนจาก ตำบลหนองมะโมงไปตำบลวังตะเคียนตำบลหนองมะโมงไปสะพานหินเข้าวังหมัน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเข้าตำบลกุดจอกมาตำบลหนองขุนแล้วก็ไปผ่ากลางตำบลหนองหมันเลยครับพี่น้อง ถามว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่บอกแต่กลัว นะครับกลัวว่าวิถีชีวิตชาวบ้านของผมจะเปลี่ยน อย่างน้อยถ้าผ่ากลางตำบลผม พี่น้องผมแบ่งกลางตำบลแน่ครับจะแก้ให้ผมยังไง วิถีชีวิตเปลี่ยนแบบนี้จะทำยังไง นะครับแล้วข้อมูลครับ ทำไมรัฐบาลปกปิดข้อมูลจังผมไม่เข้าใจ หายากมาก หาข้อมูลยากมากครับจะผ่านตรงไหนจะผ่านหมู่ไหนจะผ่านตำบลอะไรไม่บอก กลัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับกลัวในทุนจะมากว้านซื้อที่หรือเปล่าไม่รู้แต่ทำไมเขาวิ่งมาซื้อกันทุกวันเลยตำบลผมปีที่แล้วไร่ละ 30,000 ปีนี้ 150,000 เลยครับ มันรู้ได้ไงไม่รู้นะครับอันนี้คือความกลัวแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคัดค้านไม่คัดค้านแต่ผมกลัวตำบลผมเปลี่ยนแบบนี้ครับวิถีชีวิตชาวบ้านผมเปลี่ยน พรากพี่น้อง คนละฝั่งคลองอย่างเงี้ยมันคงไม่ไหว นะครับคงไปไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างที่กลัว คือกลัวการคมนาคมระหว่าง กลางตำบลถ้ามันผ่ากลางตำบล แล้วพี่น้องอีกฝั่งตะวันตกที่อยู่ฝั่งโน้นน่ะจะมาหากำนันมาหาอบตเนี่ยต้องข้ามวิ่งข้ามสะพานไปหนองมะโมง เป็นไปได้ไหมครับขอถ้ามันเป็นไปได้จริงสร้างจริงคลองเนี่ยขออำนวยความสะดวกให้ตำบลหน่อย สร้างสะพานให้ข้ามตำบล นะครับแต่ดูแล้วมันก็คงจะผ่านนะครับคงคัดค้านไม่ได้แล้วแต่กลัวนะครับอันนี้คือความกลัวนะครับกลัวว่าวิถีชีวิตชาวบ้านจะเปลี่ยน กลัวว่าแล้วชาวบ้าน กลัวอีกอย่างหนึ่งกลัวว่าชาวบ้านที่โดนกระทบ โดนที่ทำกินจะไปอยู่ที่ไหน แล้วจะหาที่ไหนทำกินให้กับชาวบ้านอันนี้ความชัดเจนไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย นะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับว่าความคิดเห็นและอีกอย่างคืออยากให้เมื่อกี้กำนันมโนรมพูดแล้วอยากให้มีการถามความคิดเห็นจากหมู่บ้านตำบลขึ้นมา ระดับอำเภอแล้วก็มาสอบถามความคิดเห็นระดับจังหวัดภาพรวมแบบนี้ นะครับข้อมูลจะได้ลงพื้นที่ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าชาวบ้านรับได้ครับขอบคุณครับ